เพื่อนๆ เห็ดออกแล้วนะ แต่ว่าเรากำลังแบบตะลึงเห็ดมากเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่จริง ขอโกยไปตัดบ้านนะ ไม่มีเวลาถ่ายรูปแล้วจ้ะ ได้เท่าไหร่ก็เอาไปตัดที่บ้านก่อนนะ คิดว่าเห็ดจะโตเร็วเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ตายแล้วเพื่อนๆ นี่หลายดอกเลยอะ ดูดิ ดูดิ โอ้ย ลูกก็เต็มเลย เราเอาดอกเดียวนะ เพื่อนดู โอ้ย โอ้ย นี่กำลังออก มอมแมมไป เราจะมอมแมมไปเลยนะนี่ เดี๋ยวเราขอมอมแมมไปเลยนะจ๊ะ เห็ดเยอะด้วยตอนนี้ ขอเห็ดมอมแมมมอมแมมไปเลยนะจ๊ะ ดูดิ เยอะแยะเลย แวะเข้ามาเนี่ยทุกคน ทีแรกเราจะไม่แวะเข้ามาแล้วนะ โอ้ย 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 มาจ้ะ ทุกคน มันมาเลย นี่ทากินไปก็เยอะเลยจ้ะ นี่ นี่เพื่อนๆ สองลูกเลย มอมแมมเลยนะ เกือบเหยียบ เพื่อนดูดิ นี่ ดอกนี้นะ เอนเลยจ้ะ เอนเลยนะจ๊ะ มีรอยคนเก็บแล้วแหละ ตัวนี้ไม่คิดเลยว่าจะเจอเห็ดนะ อันนี้ไม่เอา ช้ำละ อันนี้ดี สองดอก ถือว่าโอเคอยู่นะ ตอนนี้โอเคอยู่นะ มีอีกไหมจ๊ะ นี่ไง คนโผล่ดิน โผล่ดิน สามดอกเลยที่เดียวกัน โอ๊ย โอ๊ย มุดเอานะ ไม่ว่ากัน โอ้ย นี่อีกดอก กลัวดอกหัก ดอกใหญ่นะ มอมแมมเลยแหละเราอะ มามอมแมมเลย หมานอยู่จ้ะ ดอกไม่เอาได้ไง ดอกน้อยๆ นี่อร่อย นี่ ไม่ถ่ายอะไรละกล้องนี้นี่ <laughs> เพื่อนดูดิ อันนี้ จะได้ไหม ได้ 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 ติดรากไม้เหมือนกันนะ เยอะอยู่จ้า ตามนี้ เก็บเลยจ้าเธอ จะตกขอบ ปิดรูก่อนนะ โอ้ย เหมือนจะเป็นแมงนั่นนะทุกคน นี่ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย นี่ อันนี้ดอกหนึ่งเพื่อนๆ นี่ โอ้โห งามมากเลย ดู สองดอกนะ ไม่ใช่น้อยๆ นะ ใช่ไหม นี่อีก เพื่อน นี่อีกลูก นี่ สามดอกเลย อย่าดูดอกนี้ดิ ใช่ไหม นี่สามดอกเลย ตรงนี้จอดจักรยานประจำนะ <laughs> นี่อะไร เห็ดผึ้ง <laughs> เฉยเลย มาเลยจ้ะ โอ้โห ดูดิ ดู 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 งามมากเลย บอกว่าเธอไม่ต้องเข้าป่าเลย เก็บตรงนี้แหละ ที่จอดจักรยานพอดีเลย โอ้โห ดูสิ เขาพึ่งพากันนะ ดูนะ โอ้โห อันนี้เห็ดผึ้งนะนี่ เพื่อน ดอกใหญ่เชียว แต่เราไม่เอานะ เราทิ้งเขาไว้นะ ทิ้งไว้แล้วกันจ้ะ นี่เด้อจ้า นี่เด้อจ้า เพื่อน โอ้ยนะ กว่าจะได้มานี่ ลุย แอบลุยอยู่คนเดียว เก็บไปกลัวไปจ้า หมานคักเพื่อนๆ